ทำลายหก
ทิชชู่
แล้วผ้าอ้อม
แล้วทิชชู่ไหนไม่ได้เอาลงมา
อาม่าไม่เอาลงมา อาม่าออกสื่อตลอดไป
เนี่ย
มีก็จับยืนดิแล้วก็กดปล่อยลงไป
มันรู้ว่ากล้องถ่ายอยู่อีเนี่ยมันรู้ ดาราหน้ากล้อง ใช่ไหมไอ้คนร้าย ใช่ไหม
โอ้โหเจ็บเว้ยแรงเว้ย
ชี้หน้าด่ากูเหรอ
เจ็บเว้ยเจ็บเว้ย
เขายังไม่เจ็บเลยป้าไปเจ็บแทนอีกแล้ว ใช่ป่ะ
เห็นไหมมันรู้ถ่ายกล้องอยู่
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ รู้ใช่
เอาของมาไปทำไม
รู้ใช่ไหม ใช่ไหม สารภาพขึ้นมาใช่ไม่ใช่ ใช่สิ ใช่ไหมใช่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 
โต๊ะใช้สะอาดแล้วเหรอวะ ยัง
ยังไม่ได้เช็ดเลย
เช็ดแล้วเมื่อกี้ทิชชู่เช็ด
พอละหมดแรงหัวเราะ